สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาธานีมาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่3คู่เนี่ยจะมาจาก3ที่เลยนะฮะเดี๋ยวคู่แรกเราไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงไปที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีกันก่อนนะครับไปดูเยนี่มาลัตยาสปอร์ครับทีมอันดับ13วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแทรบซอนสปอร์ทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นแทรบซอนสปอร์เอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเยนี่มาลัตยาสปอร์เนี่ยเสมอ1แพ้4ไม่ชนะใครเลยนะครับล่าสุดเสมอทางคอนยาสปอร์มา1-1ส่วนทางทรัพซอนสปอร์เนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครครับล่าสุดเสมอกับทางกาซีเซฮีกาเซียนเต็ปนะครับ1-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเยนี่มาลัตยาสปอร์เนี่ยคู่หน้าจะใช้เป็นทางมูรัตยิลดิริมกับทางโรบินเยลซีนนะครับส่วนทางทรัพซอนสปอร์เนี่ยจะมีทางโฮเซ่โซซ่ากับทางอเล็กซานเดอร์ซอลลอตครับเป็นแนวรุกครับคือต้องบอกว่าเยนี่มาลัตยาสปอร์ฟอร์มแย่มากๆนะครับไม่ชนะใครมา9เกมติดๆแล้วเป็นการแพ้ถึง7เกมแล้ววันนี้เกมรับมีปัญหาจากการที่ติดโทษแบนแล้วก็บาดเจ็บด้วยนะส่วนทางทรัพซอนสปอร์เนี่ยเหนือกว่าเยอะครับแล้วก็คงเส้นคงวานะครับไม่แพ้ใครมา9เกมและเป็นการชนะ7เสมอ2เกมรุกมีประตูมาฝากแทบจะทุกเกมเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เยนี่ แม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่ว่าไม่น่ารอดครับผมว่าทรัพซอนสปอร์คุณภาพดีกว่าเยอะและน่าจะบุกมาชนะ2-1ครับคู่ที่2เรามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาตี 2:30ครับเราไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดเอลทิฮัดสเตเดียมเจอกับทางอาร์เซนอลครับทีมอันดับ9ครับโดยคู่นี้เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางซิตี้เอาชนะ3-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับซิตี้เนี่ยชนะ4แพ้1ครับล่าสุดก็แพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้2-0ส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยชนะ4แพ้1เหมือนกันครับล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา1-0จากประตูจาก VAR นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันครับซิตี้วันนี้ข้างหลังจะมีทางจอห์นสโตนครับตรงกลางน่าจะได้เควินเดอบรอยกลับมาบัญชาเกมนะครับโดยหน้าเป้าวันนี้น่าจะใช้เป็นทางกราเบลเคซุสส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยข้างหลังจะมีทางโซกราเตสปาปัสทาโทปูลอสนะครับตรงกลางจะเป็นทางปรานิชชาก้าโดยข้างหน้าจะเป็นทางเปียโอเมริกโอบาเมยองครับเพิ่งต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้น่าจะอัดอั้นมาจากเกมที่แพ้ยูไนเต็ดมานะครับแล้วน่าจะเปิดเกมรุกใส่อาร์เซนอลแบบบ้าคลั่งนะครับแล้วพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านไว้ใจด้วยนะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะได้เกือบหมดนะครับส่วนทางอาร์เซนอลในฟอร์มดีแต่ว่าต้องมองไปที่ภาพรวมแล้ว มาตรฐานพวกเขาค่อนข้างจะเป็นรองซิตี้พอสมควรแล้วก็ที่สำคัญคือ head to head เนี่ยเจอกันมา6ครั้งหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะฮะแล้วโดนเยอะด้วยเพราะฉะนั้น ผมมองว่าวันนี้อาร์เตต้าจะโดนทีเด็ดอาจารย์เล่นงานครับผมมองว่าเป๊ปจะพาอาร์เซนอลพาซิตี้ครับขออภัยครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลของอาร์เตต้าได้3-1ครับคู่สุดท้ายเรามาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันในเวลาตี 3ไปดูปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะเปิดบ้านเจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโดยเกมแรกเจอกันมาเป็นดอร์ทมุนด์เอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ เปแอสเชเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดถล่มเอาชนะลียงมา 5 ประตูต่อ 1 ครับ ส่วนทางดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะ 5 เกมรวดเลยฟอร์มดีนะฮะ ล่าสุดเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมา 2 ประตูต่อ 1 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับ วันนี้เปแอสเชข้างหลังจะได้ทางเตียโกซิลวากลับมานะครับ ตรงกลางจะมีทางคีลิยันเอ็มบัปเป้ โดยหน้าเป้าจะเป็นเนย์ม่าร์นะฮะวันนี้ ส่วนทางดอร์ทมุนด์เนี่ยข้างหลังจะมีทางมัตต์ฮุมเมลส์ครับ ตรงกลางจะเป็นทางจาดอนซานโช โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงฮาลันด์นะครับ คุณต้องบอกว่าเปแอสเชวันนี้เปิดเกมรุกใส่แน่นอนนะครับ และถ้ามองไปที่คุณภาพนักเตะคล้ายๆกับทางคู่ซิตี้กับอาร์เซนอลนะฮะ ขี่ข่มกว่านิดๆนะฮะ ส่วนทางดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะมาก่อนในเกมแรก โอกาสเข้ารอบยังเปิดกว้าง แต่ถ้ามองไปลึกๆแล้วเกมรับของพวกเขายังค่อนข้างจะแกว่งไปแกว่งมา แล้วก็ที่สำคัญผมมองว่าเปแอสเชเนี่ยประสบการณ์ผู้เล่นเหนือกว่าทางเด็กๆ เกมรุกของทางดอร์ทมุนด์พอสมควร เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่ากัดฟันครับ มองไปที่เจ้าบ้านดีกว่าครับเปแอสเชมีทีเด็ดมีคุณภาพสูงกว่านิดๆแน่ผมมองว่าน่าจะเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์1ประตูต่อ0ครับ สรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีเนี่ยเยนี่มาลายาสปอร์จะเล่นในบ้านแพ้กับทางทราบซอนสปอร์1ประตูต่อ2นะครับคู่ที่ 2 ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดเอติฮัดเอาชนะทางอาร์เซนอล3ประตูต่อ1แล้วที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์1ประตูต่อ0เข้ารอบต่อไปครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่@rich-rich ครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรให้คุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ต้าล่าเป้าไปก่อนครับสวัสดีครับ